นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัฏฐะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนานะญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะ ก็มีคุณโยม ชุติการมหาเรือนจันทร์ ร่วมทำบุญ สร้าง มหาสวิตฉัตรมา ห้าร้อยบาท ร่วมทำบุญทาสีทองพญาราหูมาหนึ่งร้อยบาทและก็บำรุงรายการธรรมะ หนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็ คุณโยม โสภาชัยชนะนะทำบุญกรมธรรม์บุญมาสามร้อยบาท คุณโยมอารีรัตน์สัพพสิริ ร่วมทำบุญสร้างสำเภาแก้วสำเภาทองมา สามร้อยกองทุน แล้วก็ โยมทิชาพิมหาสิริ ทำบุญปิดทองพระมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ ร่วมถวาย สร้างฉัตรอีกหนึ่งร้อยบาท ขอโมทนาญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมา วันนี้ ก็ ปีใหม่ไทยนะ นับเป็น จุลศักราชใหม่นะเป็นวันที่สองแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะจุลศักราช ปีนี้ วันอัง วัน พุธนะญาติโยมเป็น ธงชัย วันอังคารเป็นอธิบดี แล้วก็อุบาท วันพฤหัสบดีเป็นโลกาวินาศนะ ซึ่ง การ ถือว่า เดือนเมษายนเนี่ย ช่วงเวลาที่ พระอาทิตย์ ย้ายจากราศีมีน ไปสู่ราศีเมษ เป็นวันปีใหม่เนี่ย ก็จะ มีเฉพาะ คน ไทย นะคนไทย แล้วก็ลาวเขมร แล้วก็พม่านะญาติโยมที่จะถือว่า นี่คือปีใหม่ จะมีไทยอาสมหรือคนไทยนะ ซึ่งจะนับถือแบบนี้ ตั้งแต่โบราณกาลมา ความนับถือ ของคนไทยเราเนี่ย ประเทศไทยเรา เป็นดินแดนที่พิเศษ ในเขตนี้เนี่ยญาติโยม เป็นดินแดนที่ยังมี พระมหากษัตริย์ นะหลังจากที่ ทั่วโลก เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมาก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ทั้ง จีนแผ่นดินใหญ่ ก็เปลี่ยน เป็นไม่มีศาสนาเป็น คอมมิวนิสต์ แล้วก็ขยาย ความเป็นคอมมิวนิสต์มา ที่เวียดนาม พม่านะเวียดนามเขมร ลาว เรียกเป็นสังคมนิยม ทำให้ศาสนา โดยเฉพาะพุทธศาสนานั้น ทุกคน ต่างกลัวเลย ว่า จะต้องมีการหมดไปจากโลกนี้ เพราะว่า ทฤษฎีเรียกว่าอา โดมิโน นะล้มตามกันนะ ช่วงนั้น ทุกๆประเทศญาติโยมเป็นคอมมิวนิสต์ แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของดินแดน ที่เรียกว่าไทยเนี่ย หรือดินแดนที่เป็นสยามเนี่ยกลับ สามารถที่จะ ค้ำอยู่แล้วก็ย้อน ย้อนพลังกลับคืนไป เพราะ ทุกๆคนก็คาดแล้วว่า ประเทศไทยคงจะไม่แคล้ว เป็นไปตามประเทศเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่เป็น เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พระมหากษัตริย์ ของไทยก็ยังดำรงอยู่ พุทธศาสนาก็ยังดำรงอยู่ ความเป็นเอกราชความเป็นไทย ก็ยังดำรงอยู่ พระสยามเทวาธิราช มีจริง พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรี เจ้าหอกลองเจ้าเจตคุป เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครอง ประเทศไทยเรา มีอยู่จริง ประเทศไทยเรา มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นดินแดนที่จะปกปักคุ้มครองพระพุทธศาสนา ให้อยู่ ถึง ห้าพัน ปี เป็นดินแดนที่มีพลัง เพราะว่าพูดถึงดินแดนของการ ที่จะรักษาพระศาสนาอยู่ถึง ห้าพัน ปีเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ย ถูกกำหนดมาว่าเป็น ถึงเวลาก็จะได้เป็นศูนย์กลางโลก ศูนย์กลางศาสนา มีพลัง สำคัญ มีความพิเศษ อยู่ในตัว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาอยู่ ตลอด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ญาติโยม ก็คือ มหาเศวตฉัตร ฉัตรเก้าชั้น ของพระมหากษัตริย์ ที่ กั้น เป็นพลังให้ ราชบัลลังก์ของพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่ เทวดาประจำมหาเศวตฉัตร คอยปกปักคุ้มครองรักษา ฉะนั้นฉัตร เก้าชั้น ถ้าคนที่ทำฉัตรเนี่ย เขาจะรู้เลยว่า ฉัตรเก้าชั้นเนี่ยเป็นฉัตร ของพระราชา พระมหากษัตริย์เท่านั้น แม้แต่พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย ยังต้องใช้เป็นฉัตรเจ็ดชั้นฉัตรห้าชั้น หรือสามชั้นเท่านั้น นะ ฉัตรเก้าชั้นนี่เป็นของพระมหากษัตริย์ อย่างที่อาตมาเอง สร้าง มหาเศวตฉัตรถวายพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ จำนวนทั้งหมดสิบสี่มหาเศวตฉัตรที่ผ่านมานั้น เป็นการทำ ถวาย สมเด็จทั้งสองพระองค์ ก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งทั้งสองพระองค์ ทรงกอบกู้ชาติบ้านเมือง ถวายเป็นพระพุทธบูชา แต่ทั้งสองพระองค์นั้นสวรรคตก่อนยังไม่ได้สำเร็จกิจที่ ประสงค์ก็คือ จะยกมหาเศวตฉัตรถวายเป็นพุทธบูชา อาตมาก็เลยทำ ถวายพระองค์ทั้งสอง นะสมเด็จทั้งสองพระองค์แล้วก็ เทวดาประจำมหาเศวตฉัตรก็เลย มาบอกว่า ขอเพิ่มอีกสอง ถวายพระพุทธเจ้าในอนาคต จึงเป็นมหาเศวตฉัตรสิบหก นั่นเป็นของ สมเด็จทั้งสองพระองค์ ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตอนนี้ เทวดาประจำมหาเศวตฉัตรหรือผู้ใหญ่ญาติโยม เห็นว่า ดวงเมืองเรา ดวงประเทศไทยเนี่ย ปีนี้ คือตั้งแต่นี้ไปเนี่ย มันมีอะไรที่ เข้ามา อย่าง มืดนะอย่าง เป็นภัยเข้ามาเต็มไปหมด เพราะว่า ไหนจะ ราหูอยู่ที่ราศีกัน พระเสาร์อยู่ในราศีพิจิก แล้วดาวมฤตยู ก็จะย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษ นี่กำลังจะย้ายขยับ ถึงสิบสองกรกฎาคมก็จะย้ายเข้า ทำให้พลัง ของบ้านเมืองหวั่นไหวสั่นไหว ก็แจ้ง มาบอกว่า ให้สร้างมหาเศวตฉัตร น้อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อ เป็นพลัง ค้ำ บัลลังก์ของพระองค์ ค้ำพระองค์ไว้ด้วย นะฉะนั้นวันที่ห้า พฤษภาคมนี้ นะญาติโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะมาร่วมสร้าง มหาเศวตฉัตรจำนวนทั้งหมด นะฉัตรเก้าชั้นนะฉัตรทองกับฉัตรเงิน ถวาย นะน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันเป็นพลังให้กับพระองค์ เพื่อ ให้พระองค์ได้ นำขึ้นนะกันยอดเจดีย์หรือพระประธาน ตามอัธยาศัยของพระองค์ เป็นพลังเพราะว่า ฉัตรนั้นเป็นของสูง เป็นของสำคัญ ของบ้านของเมือง เหมือนกับธงชัย เฉลิมพลอย่างนั้นแหละนะเหมือนกัน เป็นของสำคัญ ของประเทศไทยเลยทีเดียว วันฉัตรมงคลญาติโยมนะฉัตรมงคลวันที่ห้าพฤษภาคม นะก็มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างกันนะอย่าลืม อีกอีกไม่นานแล้วญาติโยม กำลังติดต่อช่างอยู่ แต่ต้องเตรียมงานไว้แล้วนะ ญาติโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะ ญาติโยมที่ฟังรายการ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคล และพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนกองทุนละยี่สิบแปดบาท เริ่มทำบุญในการสร้างบายศรีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมดอกโบตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทาน เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมนะค้ำประกันชีวิตของตนเองให้อยู่ได้ร่วมสร้างร่วมทำทุกๆอย่างให้สำเร็จ ร่วมทำบุญในการ แต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทองและก็ที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการ สร้างพุทธรูปสี่ปาง ตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาท ร่วมทำบุญในการ เจาะจงดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม แล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองนะเรือสุพรรณหงส์ ตั้งเอาไว้หนึ่งล้านกองทุนกองทุนละสองบาทตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะญาติโยมเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมทำบุญกัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กันแล้วก็ร่วมสวดมนต์กันนะ สวดธรรมจักรธรรมจักรถอยหลังกัน วันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม หรือญาติโยมประสงค์ให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร